แอดชิดก็ขยมขยมดูนะคะ ใช้ได้เนาะ
สอนสนใจบ้างแบบเนี้ย
แข็งแรงนะ ป้องกัน
สนใจบ้างแบบเนี้ย
อ่ะได้ แรงกดทับแล้ว
ขยมขยมดูนะคะ อัปเดตบ้านแอดลอมนะคะ เอ้า
อันนี้
ก็เสียงดังอยู่เนาะขยมขยมดูนะคะ
โอ้ย กลางไม่ใช่เราบอแลนเป็นกลางนี่นะนี่
เอาเดี๋ยวจะขี่
โอ้เดี๋ยวค่อยไล่
นี่นะคะ บ้านแอดลอมนะคะ ใส่กระเบื้อง มันเป็น อะไรนะคะ นี่มันเป็น
ทำอะไรเนาะเสียงปรุงปริงปรุงปริง
ปูพื้นนะคะ พื้นนี่ก็เนาะ เขาบอกว่าอะไรเนาะพื้นซีเมนต์ แผ่นยิบซ้ำนะคะแผ่นยิบซ้ำมันก็หนาอยู่เนาะขยมดูแล้วนะคะ เห็นแอด ชิดขยมขยมขยมดูมันก็เนาะ โอ้ทีมงานฝั่งตรงนู้นกำลัง มาดูอะไรกันนะคะ ฝั่งนู้นมีช่างพงมีแอดไน แล้วก็มีโกโกไลท์แล้วก็น้อง น้องไอซ์นะคะอ้าว เปิดเข้าไปดูอะไรแล้วนะคะ บ้านแอดแอนนะคะ มีช่างพงแล้วก็โกโกไลท์แอดไนแล้วก็ น้องไอซ์นะคะ <coughs> เขาพากันมุมดูอะไรกันเนาะ ก็จะมาฝั่งนี้ต่อนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านแอดลอมนะคะ ลุงบอกว่าบ้านหลังนี้จะสวยกว่าเพื่อนเนาะเพราะว่ากว้างกว่ากว้างนะคะ กว้างใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ บ้านของแอดลอมนะคะ ตอนนี้ค่ะลุงทีมงานทีมช่างก็พากันทำ อัปเดตมาให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้ กู้นะคะ เป็นยิบซ้ำนะคะคงจะเป็นตาช้างเนาะ ปูกระเบื้องนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยก็จะยิงนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อนะคะ หมู่บ้านยูทูบเบอร์เนาะ สีชมพูนี่นะคะ เป็นของแอดชัยกับแอด นะคะน้องมนตอนนี้ก็จะเป็น ติดกันมาเรื่อยๆนะคะ หมู่บ้านยูทูบเบอร์ของเรานี่ ลุงบอกว่าของแอดลอมนี่ก็จะสวยกว่าเพื่อนนะคะ แล้วก็ แข็งแรงเนาะเพราะว่าสวยงามมากเลยนะคะ มันเหมือนกับเป็นที่โล่งกว้างเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรเนาะ ยังไม่ได้ใส่มันก็กว้างนะคะ กว้างใหญ่กว่า กว้างจริงๆนะคะ มันเหมือนกับใหญ่กว่าเพื่อนเลยเนาะ ตั้งแบบนี้ก็ดีนะคะ โครงเหล็กนะคะ แล้วก็เป็นสังกะสีเนาะ ด้านข้างก็คงจะเป็นสังกะสีบ่หรือว่าจะทำแบบ ฝาแบบอะไรเนาะ มาอีกแล้วแม่มาต่อย มาดูทีมช่างนะคะกำลังทำบ้านของ พิลาวันนะคะ ก็คงจะมีเหล็กอ้อมทุกข้างนั่นนะเนาะเพราะว่าเหล็กนะ สั่งซื้อมาแล้วนี่ค่ะ ด้าน นะคะ เอาไว้ใต้ถุนนี่ก็จะเป็นเหล็กนะคะ ที่จะทำเป็นด้านข้างเนาะ ทำเป็นด้านข้างออกไปนะคะ ตั้งขึ้นตั้งขึ้นแล้วก็ถ้าเอาแผ่นแบบนี้ใส่ก็คงจะดีเนาะมันก็คงจะเสร็จไว ทีมช่างก็พากันเนาะอ้าว ยายฮันนี่ก็ไม่ธรรมดา ช่วยกันช่วยกันนะคะเก็บ กว้างจริงๆเนาะมันก็กว้างจริงๆนะคะ เหมือนใหญ่มากเลยนะคะ ยิงขึ้นไปแล้วก็จะใส่
โอ้ห่างดิ
นี่คืนนะคะ แล้วก็จะ ทำด้านข้างเนาะ
ถ้าเจ้าเฮ็ดแล้วพอโดนเลยเนาะใช่เนาะ
ทำด้านข้าง ข้างขึ้นไปแล้วก็จะมี
ที่เราเด้อพี่ใช่เลย
ไม่รู้เนาะ
โอ้
อธิถูถือ
อาจจะ
มาแล้ว
ไม่อยากจะเชื่อ
ไปเสร็จงานที่นะคะลานองค์ปู่แล้วก็มาแล้วเนาะตอนนี้ช่างพงนะคะ
เลยนะ FC โอ้
เจ้าก็มาตัวหอย
พื้นบ้านที่ พิลาวานนะ
ห้องมันจันได้บ่ครับ
จับแล้ว
นี่นะคะ ทีมมาแต่ละคนเนาะ
เดินตามหลัง
ตามหลังมาเลยเนาะ
ใช่
มาแล้วมาแล้วนี่ค่ะ
อย่างเร็วอะ
ลุงก็กำลังทำอยู่นะคะ
มันค่าไอ้นั่นเนี่ยลูกมันค่า
อู้แผ่น
ดอกสว่านเนี่ย มา
คือยิงเสร็จหมดแล้วนะครับผม
ทะลุเป้าก็ได้กายเลย
เกือบจะเสร็จแล้ว
กายจึ๊ดเลยไหม ไปเลยมา
แผ่นหนาๆนะคะเนาะคงจะไม่โยกไม่เยกอีกแล้วเนาะตอนก่อนตอนขึ้นที่แรกนะคะ
เราต้องมาด่างตากแดดนะ
เห็นแอดชัยนะคะ ขึ้นบนหลังคาโอ้โยกเยกโยกเยกมากเลยเนาะ อ้าวแต่ตอนนี้นะคะ มันแน่นหนาถาวรแล้วเนาะ ค่ะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทีมช่างนะคะกำลังช่วยกันทำนะคะ
เอาบ่บอกได้นี่เนาะ
เร็วเร็วไหมนี่
ไปแล้วไปเจอนายช่าง
เร็วไหมเร็วไหม
สวยสวยสวยนะคะกว้างมากเลยนะคะ
เร็วไม่ใช่เร็ว
ไม่น่าจะเนี่ย
เป็นบ้านของพิลาวันนะคะ อยู่คนเดียวเนาะเพราะว่าป้าไทยบ้านเมื่อกี้นะคะ แต่ก่อนว่าจะทำอยู่สองคนกับ ป้าไทยบ้านนะคะแต่ป้าไทยบ้านก็
เป็นบรรยากาศนะบ้านเนาะ
ค่ะ ให้พี่ลาวันนะคะ เป็นคนทำเองเนาะ แต่ก็คงจะได้อยู่เนาะถ้าอยู่สองคนก็ได้นะคะ ถ้ามันกว้างแบบนี้เนาะแต่งบประมาณมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ สร้างได้ขนาดนี้ก็โอ้โห เสีย ซื้ออะไรก็แพงอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เหล็กมันแพงเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อนะคะ อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ TP Coffee TP Gogo น้องใหม่นะคะ ผ่านช่องนะคะยูทูบเบอร์นะคะ ที่อยู่ที่ทุ่งนาลุงพลเนาะขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอ้ฝุ่นเต็มเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนี่ก็ค่ะ ทีมช่างก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะ เยอะมากเลยเนาะหลังจากที่ทำ ลานองค์ปู่ ช่างพงก็ไปทำนะคะปูกระเบื้องที่ลานองค์ปู่ จำลองมาแล้วเนาะที่ศาลาองค์ปู่จำลอง ตอนนี้ก็ มาอยู่ที่นี่กันแล้วนะคะ เพราะว่าทางโน้นก็คงจะใกล้เสร็จแล้วเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยว จวดไปแล้วนะคะ จวดจวดจวดไปแล้วนะคะ มาเร็วนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ที่มาสอดส่องดูแลนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ฝั่งโน้นก็ทำฝั่งนี้ก็ทำนะคะ เราก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทำไปเรื่อยๆนี่นะคะตัวนี้ก็จะทำ นี่ก็จะติดติดติดกันมานะคะ บ้านแอดชัยแล้วก็บ้านแอดลอม แล้วก็บ้านแอดชิด มาที่นี่ก็จะเป็นบ้านพี่ลาว บ้านของแอดแอนนะคะ นี่ฝั่งนี้ยังว่างอยู่เป็นของใครบ้างเนาะนะ เราก็ยังไม่รู้เนาะมาฝั่งนี้ก็จะเป็น พ่อฟื้นก็กำลังไม่กลัวแดดนะคะ ไม่กลัวแดดเนาะ เพราะว่าแดดมากเลยนะคะเนาะ ฝั่งนี้นะคะ แต่พ่อฟื้นก็กำลังจะทำแบบข้างหน้าด้านหน้าออกมาอีกเนาะ โอ้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วเนาะ โอ้แม่มาตอยบอกว่ามันต่ำเกินไป แต่พ่อฟื้นก็คงจะทำแบบนี้แล้วเนาะ เพราะตอนนี้กำลังเชื่อมแล้วนะคะ แดดร้อนมากเลยนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin นะคะ ผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ เราก็จะพามาดูนะคะ หมู่บ้านยูทูบเบอร์เนาะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นของนะคะ บ้านนกดาวนะคะ ของคุณลุงคุณป้าสูงใหญ่มากเลยนะคะเนาะ เอาเป็นทรงที่สูงนะคะ โอ้มองขึ้นก็ สูงมากเลยนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin ผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ